สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่เนาะจ้ะ อยู่ใต้ต้นหม่อนนี่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มีงานเฮ็ดจ้ะ อยู่สวนบ้านย่าเด้อจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะ ต้นมะเขือเทศที่ปลูกไว้นะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็เริ่มโตแล้วเนาะ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดไม้ค้ำให้เพิ่นจ้ะ จ้ะ นี่ก็จะเป็นไม้ค้ำที่ว่าเอาใช้ในสวนตลอดปีนะจ้ะ เป็นที่ว่าไปหาซื้อเพิ่นมาจ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ ก็จะเอามาเฮ็ดเป็นไม้ค้ำให้ต้นมะเขือเทศจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดง่ายๆ เลยมื้อนี้ โอ้ สวนบ้านย่านี่ก็ยุงหลายจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เฮามีไม้แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่จ้ะนี่ จะเป็นไม้ที่เฮาหาเองก็ได้จ้ะ ไม้ค้ำง่ายๆ เนาะ อันนี้เป็นที่ว่าใช้หมุนเวียนตลอดปีจ้ะ ก็เอาไม้ค้ำนี่จ้ะ เสียบลงไปในดินจ้ะเพื่อนๆ ประมาณห่างจากต้นเพิ่นเนาะ ก็จะประมาณ 3 ข้อนิ้วมือนี่จ้ะ จะเอาไม้ค้ำหลักนี่จ้ะ ไม้หลักนี่เนาะ เสียบลงไปในดิน ระหว่างต้นมะเขือเทศเนี่ยประมาณ 3 ข้อมือนะจ้ะ ความห่างเนาะ ระวังอย่าให้ไปถืกรากเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยประมาณ 3 ข้อมือนี่จ้ะ แล้วหลังจากนั้นสุก็จะเอาลวดที่ซื้อมานี่จ้ะ เป็นลวดที่เพิ่นผลิตขายนะจ้ะ แล้วเพิ่นจะมีพลาสติกหุ้มข้างนอกน่ะ เวลาเฮาจับจะเป็นนุ่มๆ คล้ายๆ ซิลิโคนนี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นพลาสติกข้างนอกที่หุ้มกับลวดอยู่เนาะ นี่จ้ะ เฮาจะดัดเอาขนาดแบบใดก็ได้จ้ะ เพิ่นจะเป็นอ่อนๆ นะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย นี่จ้ะ ก็เอาไปพันกับไม้ค้ำหลักก่อน แล้วก็หมุนๆ เนาะจ้ะ เพื่อบ่ให้เพิ่นหลวมเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เพื่อบ่ให้เพิ่นร่วงลงมาข้างล่างนี่จ้ะ หลังจากนั้นก็เอาไปเกาะ เอาไปหุ้มต้นมะเขือเทศนี่จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เฮาก็หมุนๆ อีกรอบหนึ่งนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เฮ็ดง่ายๆ นี่ เอาต้นมะเขือเทศไว้ตรงกลาง แล้วเฮาก็เอาลวดไปครอบเพิ่นไว้นี่จ้ะ นี่จ้ะ แบบนี้เนาะ ตามคลิปเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะจ้ะ จ้า ถ้าใบมะเขือเทศหลาย เฮาก็ตัดออกจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพิ่นจะไปแย่งสารอาหารกันเนาะ นี่จ้ะ ลวดนี่สุจะเฮ็ดเป็นสอง สองหม่องจ้ะ หม่องโคนต้น แล้วก็เดี๋ยวจะเฮ็ดตรงปลายจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ กันเพิ่นล้มนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะ เฮาจะเอาลวดไปนี่เพิ่นนี่จ้ะ ไปมัดไว้นี่ จากโคนต้นกับประมาณกลางต้นเพิ่นนี่จ้ะเนาะ กันล้มให้เพิ่นนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ กระทบ ตัดลวดให้ได้ขนาดที่เฮาต้องการก่อน แล้วก็เอาลวดนี่จ้ะไปพันๆ กับหลักไม้ค้ำนี่จ้ะ ออกมาลักษณะแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ แล้วหลังจากนั้นเฮาก็ นี่จ้ะ คันบ่แน่นเฮาก็เฮ็ดแน่นๆ จ้ะเนี่ย แล้วก็เฮ็ดลวดออกมาเป็นลักษณะออกเป็นวงกลมให้ต้นมะเขือเทศอยู่ตรงกลางจ้ะ แล้วหลังจากนั้นเฮาก็เอาลวดเพิ่นพันกันเนาะ ตรงปลายเพิ่นนะจ้ะ เอาลวดเพิ่นพันๆ กัน เวลาจับลวดนี่เพิ่นจะเป็นนุ่มๆ จ้ะเพื่อนๆ คือซิลิโคนนี่จ้ะ จ้ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ จากโคนเพิ่น โคนต้นประมาณหนึ่งอัน แล้วก็ตรงกลางๆ ต้นก็หนึ่งอันจ้ะเพื่อนๆ ก็คือเป็นสองรอบเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ตรงกลางๆ ต้นเพิ่นแน่ อันนี้จากโคนต้นมาหาเกือบจะถึงกลางนี่ก็หนึ่งอัน แล้วก็เกือบจะปลายๆ ก็เป็นอันที่สองจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวสุก็จะเฮ็ดให้คือกันทุกต้นเลยจ้ะเพื่อนๆ ประมาณสี่ต้นเนาะ อยู่หม่องนี้เนาะ แล้วก็อยู่อีกหม่องหนึ่งก็ประมาณหกต้นจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ มื้อนี้ก็อากาศดีฮ้อน ญี่ปุ่นเริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆ เริ่มจะร้อนๆ แล้วจ้ะ ก็ 25 องศาบางมื้อ บางมื้อก็เกือบ 30 องศาก็มีจ้ะ นี่เนาะ พวกสุก็ปลูกผักหน้าร้อนจ้ะเพื่อนๆ จ้า เพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วจ้า ลวดหมดก็เลยได้เอาฟางมาเฮ็ด บางต้นก็มีฟาง มีเชือกฟางจ้ะ ลวดหมดกลางคันจ้ะเพื่อนๆ ลวดบ่พอ นี่จ้ะ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ อยู่นี่ประมาณสี่ต้น แล้วก็มาทางพี้นี่จ้ะเพื่อนๆ มาทางพี้ก็จะประมาณหกต้นนี่จ้ะ นี่เนาะ ลวดหมดก็เลยได้เอาเชือกฟางมาผูกแทนจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เฮ็ดได้จ้ะเนาะ อุปกรณ์อิหยังที่เพื่อนๆ มีก็ได้ เป็นเชือกเป็นหยังก็ได้จ้ะ ง่ายๆ เอามาผูกไว้กันเพิ่นล้มให้เพิ่นเนาะ นี่จ้ะ ใบหลายก็เก็บออกจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพิ่นไปแย่งสารอาหารกันเนาะ บางต้นก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วก็มีจ้า มาจ้ะ มื้อนี้จะพาเพื่อนๆ มาเก็บถั่วแขกทรงพุ่ม นี่เฮาได้ซิมแล้วมื้อนี้ นี่จ้ะ รู้สึกว่าขั้วเพิ่นจะนี่อยู่จ้ะ ถ้าเฮาเด็ดนี่ก็ระวังเนาะจ้ะ เพราะว่าบางส่วนเนี่ย เพิ่นก็นี่อยู่จ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเป็นดอกอยู่ก็มีจ้ะ เวลาเฮาเด็ดหรือเฮาอันนี้ก็ต้องคอยระวังนี่จ้ะเพื่อนๆ ถั่วแขกจ้ะ เนี่ยเป็นหลายอยู่ เห็นบ่จ้ะ บางส่วนเพิ่นเป็นดอกอยู่เนาะ เฮาต้องคอยระวัง เดี๋ยวดอกเพิ่นร่วงจ้ะ นี่จ้ะ เอากรรไกรตัดเอาจ้ะเพิ่น ถ้ากลัวเพิ่นแข็ง เฮาก็เอากรรไกรตัดก็ได้จ้ะ ง่ายๆ มาจ้ะ ปีนี้ก็ครั้งแรกที่ได้เก็บถั่วแขกทรงพุ่มจ้ะ นี่เอากรรไกรตัดจ้ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ มื้อนี้ก็อากาศร้อนอยู่จ้ะ ประมาณ 28 องศาบ่น้อมื้อนี้ นี่จ้ะ บางมื้อก็มีฝนตกอยู่จ้ะ เนี่ยเริ่มจะเข้าช่วงหน้าร้อนญี่ปุ่นเต็มที่แล้ว ปลูกผักหน้าร้อนกินจ้ะเพื่อนๆ นี่ ถั่วแขกทรงพุ่มเนาะ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าก็ได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆ ได้กินอยู่เนาะ ถั่วแขกทรงพุ่มจ้า ดีใจอยู่จ้ะเพื่อนๆ ผลผลิตที่เฮาปลูกเนาะ บางอย่างก็บ่ได้ผลผลิตดี บางอย่างก็ได้ดีจ้ะ ก็แล้วแต่เฮาดูแลเพิ่น แล้วก็ฝนฟ้าอากาศเป็นใจนำเนาะจ้ะเพื่อนๆ ปลูกผักก็ได้จ้ะ เดี๋ยวสุจะค่อยๆ เก็บไปก่อนเด้อจ้ะ จ้า เพื่อนๆ ก็ได้ถั่วแขกประมาณนี้จ้ะ นี่ ปีนี้ได้ซิมแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหน่วยเพิ่นที่ว่าเพิ่นทันได้ตรงปานใด เฮาก็จะไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าบางส่วนเพิ่นก็เป็นดอกอยู่ก็มีจ้ะ เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆ ไปเก็บมิ้นท์กลิ่นส้มไปนำจ้ะเพื่อนๆ มิ้นท์ก็แซ่บๆ จ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเก็บกันจ้ะ นี่ก็เด็ดหลายรอบแล้วจ้ะเพื่อนๆ เด็ดหลายรอบแล้วเพิ่นก็ป่งขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ เนาะ เป็นฤดูของเพิ่นจ้ะ ขยายพันธุ์ปลูกได้สองกระถาง อันนี้จะเป็นกระถางเก่าของเพิ่นจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เพิ่นก็โตทันกันเลยเด้อจ้ะ สองกระถาง เป็นมิ้นท์กลิ่นส้มหอมๆ จ้ะเนี่ย ตัดไปก็กลิ่นเพิ่นนี่จะหอมๆ คือกลิ่นส้มนี่จ้ะ สุมักเอาไปกินกับตำบักหุ่งกับแจ่ว แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มักจะเอาไปกินเป็นสลัดเนี่ยจ้ะ หรือเอาไปแต่งหน้าจานนี่ก็แซ่บจ้ะ มิ้นท์กลิ่นส้ม หรือจะเอาไปกินเป็นซา ชามิ้นท์ก็ได้จ้ะเนี่ย เป็นชาร้อนเนาะ หรือถ้าเป็นฤดูร้อนก็เอาไปแบบตบแต่งเครื่องดื่มนี่จ้ะ ตกแต่งไอศกรีมก็ได้จ้ะ แล้วก็กินได้นำจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกระถางใหม่ที่ว่าเอามาขยายพันธุ์ปลูกนี่จ้ะ เอากิ่งตัดยอดปักชำนี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยกระถางนี่เป็นที่ว่าเอาจากกระถางเก่า แล้วเอามาขยายพันธุ์ปลูกไว้ในกระถางนี่แล้ว เนี่ยก็ได้กินแล้วจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็ปลูกบ่ยากดอกจ้ะ มิ้นท์กลิ่นส้มเนี่ย บางเทื่อตัดไปก็เอาไปฝากหมู่ที่ทำงานนำจ้ะ ผู้ที่เพิ่นมักเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นบอกแซ่บอยู่ บางคนมักกลิ่นเพิ่นน่ะจ้ะ เอาไปกินเป็นชาร้อนก็มีช่วงฤดูหนาวๆ นี่จ้ะ แต่ว่าช่วงอากาศหนาวๆ เพิ่นจะบ่ค่อยผลิตใบจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นจะแบบคล้ายๆ จำศีลเนาะ พอในช่วงฤดูใบไม้ผลิ หรือฤดูร้อนเนี่ย ประมาณ 25 ถึง 30 องศานี่จ้ะ เพิ่นก็จะผลิตใบออกมาให้เราได้กินจ้ะ นี่จ้ะ มิ้นท์กลิ่นส้มเพิ่นก็ดูแลง่ายจ้ะเพื่อนๆ ดูแลง่าย เนี่ย ที่เห็นสุตัดๆ อยู่นี่ ถ้าจะเอาไปปักชำปลูกต่อก็ได้เด้อจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าเราบ่มีที่แล้วเนี่ย ขนาดนี้แหละ สุก็ได้เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งอยู่เนาะ มิ้นท์กลิ่นส้มปลูกไว้ในกระถางนี่จ้ะ จ้า เพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานในสวนก็ได้มิ้นท์กลิ่นส้มนี่จ้ะ ยอดงามๆ กับถั่วแขกทรงพุ่มนี่จ้ะเนาะ เพื่อนๆ ได้กลับไปกินเนี่ย กระถางสองกระถางนี่ อันนี้จะเป็นกระถางเก่าของเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พามาเฮ็ดไม้ค้ำให้บักเขือเทศ เก็บผักนะจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ